หัวมันอาจจะดูประหลาดประหลาดนะครับ แต่ต้องบอกว่าอันนี้ผมเชื่อว่าหลายๆคนเดี๋ยวนี้คุ้นเคยแล้วครับ มีขายทุกที่นะฮะ ก็คือหัวบีทหรือว่าบีทรูทนั่นเองนะครับ บีทรูทเนี่ยครับมีสารตามธรรมชาติอยู่เยอะแยะมากมายเลยนะครับ ที่ให้ประโยชน์ดีๆกับร่างกายของเราไม่ว่าแคลเซียมโซเดียมฟอสฟอรัสโพแทสเซียมธาตุเหล็ก วิตามิน A บี หนึ่ง บี สอง วิตามิน C นะครับ ช่วยลดเนื้อร้ายเนื้องอกในร่างกายนะครับ ป้องกันการเกิดโรคมะเร็งนะครับ ส่วนอันนี้วอลนัทครับ วอลนัทเป็นถั่วเปลือกแข็ง ต้องบอกว่าตัวนี้ครับใส่อาหารเช้าใส่สลัดเนี่ยดีเลยครับ เพราะว่าเป็นถั่วเปลือกแข็งที่มีสารต้านอนุมูลอิสระสูงที่สุด วันนี้ผมจะเอาสองตัวนี้นะครับมาเป็นส่วนประกอบหลัก มารีมิกซ์กันครับ เป็นสลัดง่ายๆ นั่นก็คือสลัดบีทรูทและก็วอลนัทนั่นเองครับสำหรับตัวบีทรูทนะครับ ผมปอกเปลือกเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็นำไปอบที่ สองร้อย องศาเซลเซียสเป็นเวลา ห้าสิบ นาทีนะครับ เอาแล้วล่ะ นำออกมาพักนะครับ ให้เขาเย็นลงนิดหนึ่งครับ ส่วนวอลนัทนะฮะ เราก็เข้าอบไฟไม่ต้องสูงมากสัก หนึ่งร้อยหกสิบ นะครับ สองถึงสาม นาทีก็ใช้ได้แล้ว เพราะว่าวอลนัทจะทานดิบก็ทานได้นะครับก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาทำตัวน้ำสลัดกันก่อนเลยดีกว่านะครับ น้ำสลัดผมใช้น้ำส้มสายชูจริงๆแล้วต้องบอกว่า แล้วแต่ที่คุณคุณชอบเลยนะครับ อันนี้เป็นน้ำส้มสายชูที่ทำจากไวน์แดงหรือว่า red wine vinegar นั่นเองนะครับ ไม่ต้องเยอะมากครับ ประมาณสักช้อนโต๊ะนิดๆนะฮะ ปรุงรสอ่อนๆด้วยน้ำตาลครับ ไม่เยอะเช่นกันนะครับ ผมใส่ประมาณครึ่งช้อนชา แล้วก็เพิ่มกลิ่นหอมด้วยยี่หร่าครับ เขาเป็นเครื่องเทศที่ช่วยขับลมนะฮะ แล้วก็ช่วยให้เจริญอาหาร แล้วคนส่วนประกอบนะครับ พยายามให้น้ำตาลละลายก่อนครับ พอคนเข้ากันดีแล้วจะทำสลัดต้องมีน้ำมัน และถ้าเกิดสมมุติเราอยากให้สลัดของเรามีคุณค่า มีสารอาหาร มีวิตามินดีๆเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับ แน่นอนผมเลือกน้ำมันรำข้าวฮะ เพราะว่าน้ำมันรำข้าวเนี่ยนะครับ มีสารอาหารตามธรรมชาติอยู่สูงครับ ไม่ว่าโอริซานอล ไฟโตสเตอรอล หรือว่าวิตามิน อี นะครับ ใส่ลงไปเลยครับ ประมาณสักสองช้อนโต๊ะ แล้วก็คนนิดๆนะฮะ ให้เข้ากัน คือต้องบอกน้ำมันรำข้าว นอกจากสารอาหารมากมายแล้วเนี่ยยังช่วยต้านอนุมูลอิสระลดเจ้าคอเลสเตอรอลตัวร้ายด้วยนะครับ ส่วนประกอบมีเท่านี้จริงๆครับ เสร็จแล้วครับ แล้วแกะออกมานะครับ เคล้าให้เข้ากันนะฮะ ตัวน้ำสลัดก็จะเคลือบบีทรูทนะครับ เชื่อไหมครับว่าเสร็จแล้วครับ จะรับประทานอุ่นๆ หรือรับประทานเย็นๆ เก็บไว้ในตู้เย็นก็ได้นะครับ เสิร์ฟกับวอลนัทนะครับ เรียบร้อยแล้วครับ และนี่ก็เป็นสลัดสีหน้าตาแปลกทีเดียวนะครับ แต่มีประโยชน์และก็อร่อยด้วยครับ สลัดบีทรูทกับวอลนัทครับ